ค่ะ ไม่ทราบว่าทุกคนง่วงหรือยังคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะหลับไปแล้วเนาะ ค่ะ วันนี้ครูแอนจะมาชวนทุกคนนะคะ ดีท็อกซ์จิตใจนะคะ ก่อนนอนนะ เพื่อที่จะให้จิตใจนั้นสบาย เพราะว่าร่างกายของเรายังต้องรู้จัก ดีท็อกซ์เนาะ แม้แต่ลำไส้ของคนเรายังต้องใช้การ ดีท็อกซ์เหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะ เขาจะได้สะอาด การ ดีท็อกซ์ ก็คือการล้างทำความสะอาดนะคะ ให้ไร้คราบไร้มัน <laughs> พูดง่ายๆก็คือว่าไม่ให้มันมีสิ่งสกปรกอะนะคะ เช่นเดียวกันจิตใจของเราก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้จัก ดีท็อกซ์ จิตใจของตัวเรา เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จัก ดีท็อกซ์ จิตใจของเราเนี่ย ก็จะทำให้จิตใจของเรากราดกลุ้มนะคะ ไม่มีความสบาย แล้วก็ยังจะทำให้ร่างกายของเรานะได้รับผลกระทบไม่สบายไปด้วยนะคะ วันนี้การ ดีท็อกซ์ จิตใจนั้นทำยังไงล่ะ ก็คืออย่าคิดเรื่องเก่านะที่มันไม่ดี มันจะทำให้เราให้เรามีจิตใจที่ซึมเศร้าได้นะคะ แล้วก็เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นถังทองที่ทำให้เราอะสามารถบรรจุแต่สิ่งที่ดีๆนะ แล้วก็เราจึงจะคิดในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ผลออกมาก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดยังไงเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือเราอย่าเอาสิ่งที่ไม่ดีนะมาทิ้งในถังทองของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาสิ่งที่ไม่ดีมาทิ้งอ่ะในถังทองของเราก็ไม่ไม่ต่างอะไรกับที่เราเอ่อทิ้งขยะนะเน่าๆนะลงมา และก่อนนอนถ้าเกิดว่าเราคิดในเรื่องที่ไม่ดีนะ แล้วก็มันก็จะทำให้จิตใจของเราไม่สบาย ตื่นเช้ามาก็ร่างกายจะรู้สึกอ่อนเพลียนะ ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเดินต่อไป แล้วก็ทำงานต่อไปนะ เพราะฉะนั้นคือเราจะต้อง ดีท็อกซ์ จิตใจ สอง ข้อที่สองก็คืออย่าคิดเรื่องของคนอื่น เพราะการคิดเรื่องของคนอื่นน่ะ มันจะทำให้เราคิดไปวนไปวนมานะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับเราเลยนะคะ แต่เราไปคิดว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้นนะ สุดท้ายเป็นไงคะ มันก็ไม่ต่างจากอะไรที่เอาขยะนะมามาทับถมนะคะ ในจิตใจของเรานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ไม่สบาย แล้วก็ป่วยง่ายด้วยนะ ค่ำคืนนี้นะคะ ใครที่ก่อนนอนเนาะ ก็ดีท็อกซ์ซะให้หมดนะคะ คิดแต่เรื่องสิ่งที่ดีๆนะคะ ทบทวนในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็นอนหลับก็จะหลับฝันดีนะ ถ้าไม่ฝันก็ตื่นขึ้นมาร่างกายก็จะแข็งแรง เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ การให้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ค่ะนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ